ครั้งที่ห้าสิบหกนะคะ ความเข้มข้นปลายนิ้ว สิบสาม จุดนี้นะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ
ชื่อวายค่ะ
น้องวายนะคะ
น้องวายร้อยไร่
น้องวาย
เรื่องเนี่ยก็
หญิงแกร่งเมืองย่าโม นี่ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะนี่นะคะ อันนี้เป็นผู้บริจาคหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคะ
รอบนี้ร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้าครั้งนะคะ แล้วก็บริจาค double dose ด้วยนะคะ แสดงว่าดูแลร่างกายดีมาก ขออนุโมทนาบุญด้วย มีวิธีการดูแลยังไงคะ มีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงคะ
ปกตินะครับ
ปกติเล่นกีฬาไหม
ไม่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับผม
โอ้แต่พักผ่อนเพียงพอ โอเค อนุโมทนาค่ะ สาธุ พี่เขาครั้งแรกนะคะ หน้าตาเบิกบาน ครั้งต่อไปอีกสามเดือนนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
สามสิบหกได้ครับผม
อ่าครั้งที่สามสิบหกแล้วนะคะ กรุ๊ปเลือดอะไรคะ
โอเคครับ
โอเอด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ มีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงคะ
ไม่มีเป็นพิเศษครับ แต่ก็พยายามระวังตัวไม่ให้ ไม่ให้ป่วยครับ จะได้มาบริจาคได้สม่ำเสมอ
อ๋อไม่ให้ป่วยโอ้ สาธุค่ะ
ครับผม
อนุโมทนาค่ะ อ่าผลเกล็ดเลือดมาแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เกล็ดเลือดของแม่ชีนะคะ ก็ได้อยู่ที่สองแสนเจ็ดค่ะ
ว้าว
เชิญชวนบริจาคเกล็ดเลือดกันเยอะๆนะคะ
แล้วตัวอื่นๆดีไหม
ขอบคุณค่ะ ส่วนอื่นก็อันนี้เราดูแค่เกล็ดเลือดเฉยๆค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราเอาแค่ค่าเกล็ดเลือดมาปรับหน้าเครื่องนี้
โอเค
นะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เชิญชวนมาที่ไหนคะ
ศูนย์การแพทย์มสวค่ะ
มาเจอน้องวายที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ